เคละ
ค่ะมื้อนี้นะคะ กินส้มตำกุ้งสดค่ะ มากินนำกันมื้อนี้กินสองคนเด้อกับน้องเมย์
จ้า
เนาะน้องเมย์เนาะ
จ้าจ้า
เฮาหิวเดี๋ยวเฮามากินกันกันเลยค่ะขอบคุณให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะแล้วพากันกินแซ่บๆค่ะ
อืม
ค่ะมาเบิ่งได้อค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาค่ะมากินน้ำกันแซ่บๆอันนี้ค่ะ
มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ
มีกะทิน้ำแดงนี่อู้ยพอดีมากเก็บก็เลยไปซื้อร้านไทยค่ะ
มื้อนี้ลูกเขาอิ่มเขาก็กิน
เออ ลูกบ่กินน้ำมื้อนี่ก็ได้เลยเหลือสองคน แต่ว่าเฮาก็แซ่บน้ำนี่เนาะโอ้ยโอ้ยอื้อหือ
จ้า อือหือเส้นขนมจีน
อื้อหือยุบใจยุบใจโรยเลยค่ะโรยเลยค่ะอื้อหือ โอ้ยกินหน่อย
สงสัยขนมจีนเวียดนามเลยเก็บ
น้ำน้ำจีนไอ้ไอ้รุ่นใหม่ด้วยนี่
อืม
น้องแม่น้ำจีนรุ่นใหม่
มันเส้นใหญ่เลย
อันนี้มีเนียมด้วยค่ะ อ่าผักกระถินนี่อยู่ร้านไทยจะไปซื้อมามื้อนี้เด้อสดๆเลย เขามาลงวันทุกวันอังคารเลยค่ะเด้อ ยี่สิบเก้าคนร้อยกรัม
อืม
ส่วนอันนี้นะคะอ่า
คิงบอล
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวบ่
ขมิ้นขาวนี่ อันนี้ร้อยกรัมคือกันค่ะยี่สิบเก้าคนค่ะ เขาอยากกินไปหาซื้อเอาเด้อร้านไทยเด้อ แซ่บ สมุนไพรกินแล้วป้องกันโควิดได้ค่ะส้มตำนี่ก็ป้องกันโควิดได้
มีแคลเซียม
แม่นอยู่ เอามากินกันมันเฮา อืม อันนมจีน กินมือกินซ้อนเด้อพี่น้องเด้อมันจังแซ่บน้องเม กินให้พี่น้องเบิ่งแน่กุ้งสดนั่นกับตำบักหุ่งนั่น โอ้คือหลายเด้อน้องเม
มันเส้นใหญ่เลยเนาะพี่เยี่ยมเนาะ
อืมมันนุ่มๆเนาะ
อืม
รุ่นใหม่ขนมจีนรุ่นใหม่จ้ะ อืม โอเคตักตำบักหุ่งมาใส่จานก่อน ปึ้มบัม เอาน้ำราดพอ อืมส้มตำปูด้วยค่ะมื้อนี้ ปูปลาร้า
ส้มตำปูกุ้งสด
กุ้งบำปูกุ้งสดปลาร้าด้วยน้องเมย์
กินไปหลายตอนแล้ว
ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ยขอกินมือเด้อ มีสะเดาน้ำด้วยค่ะ สะเดา เลียดิกอกอันเนี่ยสะเดาลวกกับสะเดาสดค่ะน้องเมย์มักน้องเมย์กินเด้อ อืม น้องเมย์ว่าสดสดอืม บ่ขมมาสั่น ผักขี้เหล็กหรือสะเดาบ้านเฮาล่ะค่ะ
ยาระบาย
อืม กินมากเป็นยาระบาย
อืม
อืม
กินเยอะ
กินมากก็กินเยอะอันเดียวกันหนู
<laughs>
อืม อืม แบบ
กินมื้อเหลี่ยมยังแซ่บ
เนาะ อืม อืม สะเดาอันผักกิเหล็กอันเดียวกันเด้อค่ะเด้อ เฮาเอิ้นอยู่ทางสวีเดนน่ะ เพราะว่ารสชาติมันขมคือกันเอามาแกง ใส่หมูสามชั้นก็แซ่บ
อืม เป็นหมูสามชั้นพี่เจี๊ยบ
อืม
แต่ว่าบ้านเฮาใส่ ขาหมูน้อยอ่ะขากีมันน่ะ
อืม อืม กุ้งสด
แกบอกกินโหดมาก
ๆนอกเลย แซ่บๆกินได้หลายน้องเมย์เนาะ กินน้ำไหไปน้ำ เย่แห้งปากแคบๆอยู่เย่กิน กุ้งคำใหญ่ๆบ่ค่อยได้ อืม
แซ่บบ่พี่แจ๊บ
อืม กุ้งหวาน
อืม ตัวใหญ่
หวานหอมนะ อืม
เผ็ดพี่น้องเลย
อืมขึ้นมา
ยังสิเผ็ดใส่กันเนาะพี่แจ๊บ
อืม แซ่บอึ้ง อันนี้ก็แซ่บหวาน
พองแสบพองเหี่ยวออก
อืม แซ่บ
เดี๋ยว มันแซ่บหนา อืม เส้นน้ำจิ้มเส้นใหญ่พี่แจ๊บนะ
น้องสัมผัสน้องเมย์ได้ปะเนี่ย
อืม
รู้สึกวิเดนเป็นไงน้องเมย์
ดีจ้ะ
ดี
ก็กินยังอยากน้องจะกิน
เมืองไทยเนาะ
เพราะว่าพี่เจี๊ยบทำให้กิน
อืมบางอย่างคือสวีเดนได้กิน เมืองไทยบ่ได้กินเลยเนาะ
แมน
มันกฐินเนี่ยค่ะ เมืองไทยบ่มีเนี่ย อยู่ต่างประเทศอยากกินหยังเพิ่นได้กิน อืม
อยู่เมืองไทยนี่ตำกุ้งสดนี่แพงเถอะเด้อ
บอก
จ้า ตำทะเล
อืม น้องแม่กินสดๆ เอาน้องแม่เอาโอ้ย อันนี้มัน กินยอดมันน้องพูดอ่ะ อุ้ยอ่อนๆอวบๆให้น้องสาวกินก่อน อ่ะ กินทั้งต้มทั้งต้มทั้งบ่ต้มกินได้คือกันค่ะ กินแล้วกินหลายๆเป็น ยาระบายด้วยค่ะเด้อ
ยาระบาย
เนาะ
อืม
กินกัน กินกินข้าวเที่ยงจ้ะกินเนี่ยอาหารเที่ยงเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นน้องเมฆกับมาซอยเฮ็ดงานอยู่อยู่กะลาดน่ะจ้ะเขาเป็นพี่น้องกันเนาะอืม
จ้า
เจี๊ยบเปิดร้านนวดค่ะเดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาสสิถ่ายอ่า
อืมอืม
เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ รอจังหวะก่อน
อืม
<laughs> มื้อนี้กินให้เบิ่งก่อนค่ะ มื้อนี้น้องเมย์ปวดหลัง ไปเจ็บ
พี่เจี๊ยบนวดให้
อืมเป็นไงแม่
ดีขึ้น
อืมเฮ็ดงานได้หลายเลยบัดนี้เนาะ
พี่เจี๊ยบเหยียบให้
ต้องเหยียบต้องถือนะแม่ ต้องเหยียบต้องกระทืบเนาะ
นึกว่ากัน มันเป็นอยู่ผู้เดียวสิโอเคนะเจี๊ยบ
อืม
พูดถึง
อืม
ตัวคนเดียว
อืม นี่ผัวไป แต่ผัวบ่ได้ซอยหยัง เขาเหมือนเขาอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะแม่เนาะ
แต่ว่าการมันบ่คือตรงที่ว่าเราต้องมา เจ็บช้ำน้ำคำเว้าเขาไง ถ้าเราอยู่เฮาอยู่คนเดียวของเฮามันก็
อืม แฮปปี้
อืม
น้องแม่อยู่กับพี่ได้อยู่แล้วล่ะ ขอให้ใจเฮาอะเป็นไง
อืม
จังใดพี่ก็ฮักน้องเดี๋ยวบ่ต้องมาเว้าออกเสนอฉายหรอก ตัวหูอยู่แล้วการกระทำของพี่
อืม อืม
การกระทำ ไม่เกี่ยวกับคำพูดนะบางครั้งพูดแต่ไม่ทำ
<laughs> กุ้งด้วยจ้ะ กินกุ้งสดมาดิ น้องแก๊กเขาบ่กิน
การกระทำกับคำพูด บางครั้ง เราพูดเราก็ต้องให้มันสอดคล้องกับการกระทำเนาะ น้องแม่เป็นก้นขายขายกันกระเจี๊ยบ ลำบากมากคือกันค่ะ แต่ชีวิตบ่ลำบากคงบ่กระเด็นกระดอนมาต่างประเทศหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ
โอเค
อืมโอเค หาต้นประแดก
จ้า
กล้องปู เนี่ยกล้องปู
จ้า อันนี้
น้องไม่หาแค่เตรียม
อันนี้ตอนนี้อย่างหนึ่งจ้ะ
สับปะรด
อืม
เฮ็ดปลาร้าเองใส่สับปะรดมันนัว
โอ้จ้าจ้าจ้า นี่เด็กพอแล้ว
แล้วไปลงหยำเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
แซ่บ
ประแดกประแดกพี่น้อง
อืม แต่หน่อยๆ ปลาแดก ปลาแดกปลากี้เดือดไปซื้อมาก
อืม
กับเปียน พี่น้องขั้นตามกันมาก อืม จบจะบอกให้ฟังเหรอค่ะเออ ผู้สาวเจ็บช่วงนี้เจ็บกะเอาเขามาจะไปเด่นเด้ เขาอยู่โน่นตุปิ่ง เขาเปิดร้านนวดด้วยกัน ตั้งแต่น้อยๆอยู่น้ำกัน เราถึงความหลังเนาะเขาเถาไปน่ะ <laughs> ถูกถูกจนจนแต่ไหมตะกี้อีหลีเด้เจ็บเนี่ย ไม่ความบอกถูกก็ผิดหรอกมั้ง
คือกันละ กินข้าววัดคือกันละ
บ่เอียบ่กินเขาว่าเด้อ
มื้อหนูกินข้าววัด
แต่พี่อาศัยอยู่วัด <laughs>
อ้ายบวชเณรเอาข้าววัดมาสู่กิน
บ่ ลำบากคือกันนี่
อืม
บอกง่ายๆซะบ่ลำบากบ่มีผู้ใดได้มาสู่สวงสวรรค์ต่างประเทศ เป็นสวงสวรรค์ของเฮาแล้วจ้ะ
เอ้าเยี่ยมกับบ้านผู้ใดสิเบิ่งร้านแล้วปิด
เป็นหวานมั้ง
อืม
อยู่เป็นเย็นพอรอได้
นี่ลูกค้าได้ที่ปิดเถอะ
<laughs> อืม ชีวิตพ่อแม่เลี้ยงมาบ่คือกันพี่กับน้อง
อืม
ความคิดค่ะต่างกัน เจ็บเจ็บกับหักเขาเลย แต่เจ็บคือว่า เขาหักเจ็บเพื่อน เขาหักเจ็บสิบเปอร์เซ็นต์เจ็บเขาเขาเต็มร้อยนะแม่ <laughs>
ผัวเพิ่นไปนำบ่พี่แจ๊ค
บ่ อยากไป
อืม
เขาอยากไป เขาก็บอกพี่พี่ก็ตกใจกันเขาสิไป
อืม
เขาหูว่าด้วยนี่ไปเมืองไทยเขาต้องมีโควิด
กัก
รับตัว
ให้ผัวอัน เฮ็ดเลี้ยงฉีดวัคซีนให้ไปบ่ กูยง
อืมอืมวัคซีน
อืม
ข้าวดี สวีเดนเนี่ย เขาคัดตาม ถึงคิวเจ็บได้ค่ะเด้อ
อืม
เจ็บได้แล้วน้องเมฆก็ได้แล้ว น้องเมฆบุกบุกเวลาแล้ว
สิได้ฉีดวัคซีนแล้วได้อจ้ะ
อืม น้องเมฆเคยฉีดแล้ว
พี่เจี๊ยบกิน
คนมีกำลังกว่า กินได้กินไปด้วยไหม เดี๋ยวเป็นคนปากแคบ
เอาครึ่งหนึ่ง
ปากน้อย เออเออเอากินทีละครึ่ง
อืม
อืมหวานไหม เนาะ หวานแล้วก็หอม
แซ่บครับ กุ้งสดพี่น้อง
อืม หอมหวานมัน อืมครับ
คืออยากนะพี่น้องพี่เจี๊ยบจัดให้
อืม อืม
พี่เจี๊ยบจัดให้
เจ็บหนาหักเนาะ
จ้า
อืม น้องไม่อยากกินหยังบอกไม่เจ็บ
อยากอะไรขอให้บอก
น้องแจ็คก็อยากกินหยังก็บอกให้บอกแม่ แม่เป็นคนชอบเฮ็ดอาหารจ้ะ เอาโรยอีกน้องแม่ อืม อืมค่ะ อืม อืม
โอ้ยเผ็ด ไอด้วยพี่น้องเผ็ด
อืม ชอบน้ำ
ทางหนึ่งสดน้ำทางหนึ่งเผ็ด
อืม
ที่ชู่
อืมปลา
แกกบ่กินน้ำ
อืม
อื ม
อืม
สะใจว่าบัด
อื ม
เมื่อวานหยุดพี่น้องบ่ได้มา
อืม
เลยหิวแห้งตำบักหุ่ง
กินฮอดกินฮอดพี่แจ๊บน้ำ
คิดฮอด คิดฮอดพี่เกียบ
กินฮอดน้องแจ๊คพร้อม
แจ๊กน่ะคิดถึงอยู่แล้ว
เมื่อวานนี่เขาไปเฮ็ด เขาไปเฮ็ดเอกสารไปโรงเรียน น้องเมย์ไปโรงเรียนเมื่อวาน ไม่รู้สวีเดน เขาต้องได้ภาษา ไปเรียน ไม่ได้เสียจ้ากบาท
อืม